อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมหยกเม็ดสวยๆนะครับ เป็นหยกเจได ไทเอนะครับ เป็นหยกธรรมชาตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องไฟให้ดูนะครับ น้องเขามีความสวยงามมากนะครับ เมื่อถูกแสงแดดนะครับ แต่นี่เป็นไฟแสงนี้นะครับ น้องเขาจะออกสีฟ้าๆเห็นไหมครับ น้องเขามีลวดลายที่สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เวลาที่น้องเขาโดนแดดน่าจะมีเนื้อแบบนี้นะครับ เป็นออกฟ้าๆนะครับ น้องเม็ดนี้สวยงามมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เมื่ออยู่บนนิ้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่บนมือให้นะครับ ขอหยิบลงก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อน้องเขาอยู่บนนิ้วนะครับ ก็ยิ่งสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่มือผมไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ต้องดูมือ โอเค เห็นไหมครับ น้องเขาจะมีความอมฟ้านะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมส่องแสงอีกที เห็นไหมครับ เนื้อมีความสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ หยกธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดู อ๋อ เนื้อ เนื้อทะลุนะครับ ส่องทะลุเลย เห็นไหมครับ ความสวยงามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งนะครับ ฝั่งนี้ เห็นไหม มีความสวยงามมากนะครับ เม็ดนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ เป็นหยกธรรมชาตินะครับ เห็นไหม น้องเขาจะออกฟ้าๆนะครับ มีลวดลายที่สวยงามนะครับ เป็นหยกที่สวยเม็ดหนึ่งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดไซส์แหวนให้ดูนะครับ ว่าเป็นไซส์อะไรนะครับ ไซส์แหวนจะเป็น ไซส์หกสิบนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไซส์หกสิบนะครับ ไซส์แหวนประมาณไซส์หกสิบนะครับ แต่ว่าน้องสามารถเปิดปรับได้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ แต่ สามารถเอาเม็ดมันนะครับ ไปขึ้นตัวเรือนใหม่ได้นะครับ นี่เป็นตัวเรือน ชุบเงินนะครับ แปดสองห้านะครับ มีการตอกอยู่ข้างในเห็นไหมครับ แปดสองห้า แต่ว่ามีรอยนิดนึงครับ เพราะนั่งเนื่องจากตั้งไว้นานครับ มีรอยนิดนึง เหมาะสำหรับ ขึ้นใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มีนี่ฝัง ซี แซด นะครับ เป็นเพชรนะครับ ซี แซด ด้านข้าง ตัวเรือนมีความสวยงามเลยนะครับ เห็นไหม สามารถปรับไซส์ได้นะครับ เป็นหยกสีฟ้าที่สวยงามเม็ดหนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความสวย เดี๋ยวผมไม่ ให้ดู ชัดๆอีกครั้งนะครับ อืม น้องมีความสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อส่องทะลุนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เห็นไหมครับ ทะลุเลยนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ เหมาะมากนะครับ ที่จะเอาไปขึ้นบนมือท่านชายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ให้ชมเม็ดสวยๆวันนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ไหมนะครับ เห็นไหม เวลาอยู่ในแบบนี้มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าพอโดนแดดก็ยิ่งสวยนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ